สวัสดีครับ กลุ่มแปดวันนี้จะมาแสดงวิธีขจัดรอยเปื้อนหมากฝรั่งครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้ หนึ่ง กะละมัง สอง สบู่ สาม มีด สี่ แอลกอฮอล์ และ ห้า น้ำแข็ง ขั้นตอนมีดังนี้ นำมีดขูดหมากฝรั่งออก ใช้น้ำแข็งถูไปที่หมากฝรั่งที่ยังติดอยู่ เพื่อให้หมากฝรั่งแข็งตัวแล้วแคะออก ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดรอยหมากฝรั่ง นำไปซักในน้ำสบู่ ล้างน้ำครั้งที่หนึ่ง ล้างน้ำครั้งที่สอง และครั้งที่สาม บิดให้หมาดแล้วนำไปตาก